ครับเดี๋ยว EP นี้เรามาดูคำสั่งอีกคำสั่งนะครับ ก็จะเป็น คำสั่ง ไทม์เมอร์ นะครับตัวนี้ เป็นคำสั่งเกี่ยวกับเวลานะครับ เดี๋ยวลองเขียนกันดูนะครับ ผมจะเขียน x 0นะครับ แล้วก็ คำสั่ง ไทม์เมอร์ นะครับ จะเป็นตัวย่อคือตัว t เรากดตัว t นะครับ1ครั้งนะครับ เราได้ตัว t มาเสร็จแล้ว เราจะใช้ ไทม์เมอร์ ตัวที่เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่น ไทม์เมอร์ ตัวที่0 ไทม์เมอร์ ตัวที่1อย่างนี้นะครับ ไล่ไปนะครับ ซึ่ง ไทม์เมอร์ ของ PLC Mitsubishi นะครับ ก็จะมี ไทม์เมอร์ อย่างเช่น High Speed หรือว่าจะเป็น Low Speed หรือว่าจะเป็น ไทม์เมอร์ แบบธรรมดานะครับ อย่างเช่น 10 millisec 100 millisec อย่างนี้นะครับ เราก็ต้องไปดูที่ตัว Data Sheet นะครับว่า เราจะใช้งาน ไทม์เมอร์ ตัวไหนนะครับ ให้มันเหมาะสมกับงานของเรานะครับ แต่อันนี้ผมจะ ใช้เป็น ไทม์เมอร์ ทั่วๆไปนะครับ ก็คือ 10 millisec นะครับ ถ้านับ 10 ก็คือ 1 วินะครับ ผมจะใช้เป็น T0 เว้นวรรคนะครับ กด Space Bar แล้วก็พิมพ์ตัว K เข้าไปนะครับ ตัว K ตัวนี้นะครับ เราจะใส่เลขเข้าไปก็คือ ให้ ไทม์เมอร์ นะครับ ไทม์เมอร์ T0 นับไป 30 millisec อย่างนี้นะครับ กด Enter บรรทัดนี้นะครับก็คือถ้าเกิดว่า x0 ทำงานนะครับ ตัว ไทม์เมอร์ T0 เนี่ย จะนับ เวลาไป 30 millisec นะครับ ก็คือ 3 วินาที เมื่อนับครบ 3 วินาทีแล้วตัว ไทม์เมอร์ T0 ก็จะทำงานครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้หน้า contact NO ธรรมดานะครับ พิมพ์แบบ T0 นะครับ กด F5 นะครับ เป็นหน้า contact ธรรมดา NO ธรรมดา แล้วก็สั่ง Y0 นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน กด simulate ครับ ผมจะให้ตัว x0 ทำงานนะครับ แล้วตัว timer นะครับ t0 มันจะเริ่มนับไป 30 millisec นะครับ มันก็จะเริ่มนับขึ้นไปนะครับ 30 millisec ก็คือ 3 วิ เมื่อนับครบปุ๊บ 30 แล้ว ตัวหน้า contact ของ timer T0 นะครับ ที่ผมเขียนไว้ข้างหน้าตรงนี้ ก็จะทำงานทำให้ตัว Y0 ทำงานนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า x0 หยุดทำงาน ตัว timer นะครับก็จะกลับไปที่ค่า 0 นะครับ ก็คือเริ่มต้น ถ้าเกิดว่าเรากด x0 เนี่ยทำงานอีกครั้งหนึ่ง ตัว timer ก็จะเริ่มนับใหม่นะ จะเป็นวัฏจักรแบบนี้ไปนะครับ การประยุกต์ใช้นะ อย่างเช่น ผมจะเอาตัว y0 ออกนะฮะ y0 ออกแล้วก็ใส่เป็น t1 k20 นะครับ ก็คือ timer ตัวที่ 1 นับ 2 วินาที แล้วก็เอา t1 มาตั้งไว้ตรงนี้เป็น NC ก็ได้ หรือจะเป็นแบบ pull up pull down ก็ได้นะตรงนี้ แล้วก็ใส่เป็น y1 y2 นะครับ อย่างนี้ แล้วก็ลอง simulate ดูนะครับ จากตัว ladder ที่เขียนมานะครับ ถ้าเกิดว่าเรากด x 0ตัว timer t 0จะเริ่มนับนะครับ ถ้านับครบ 30 millisec ก็จะทำให้ timer ตัวที่ 1 นับต่อนะครับ อีก 20 millisec หลังจากนั้นพอ timer ตัวที่ 1 นับครบ ตัวหน้า contact แบบ NC ของ timer ตัวที่ 1 นะครับ ก็จะหยุดทำงานทำให้ตัว y 1กับ y 2นะครับหยุดทำงานเดี๋ยวมาลองดูกัน เริ่มนับไปนะครับ timer ตัวที่ 1 นับ y 1 y 2หยุดทำงานครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัว คำสั่ง timer นะครับของ PLC นะครับ